เคค่ะ
เท่าไหร่เลยแม่ หนูพอดีว่าหนูมีแฟนคลับนะแม่ หนูมีแฟนคลับเขาก็มาอุดหนุนหนู
ให้ซูมไหมคะหรือว่ายังไง
โอ้ยมาเลยแม่มาเลยนี่ผงชูรสค่ะผงชูรสใส่หลายเสียบหลายใส่น้อยเสียบน้อยเอาไม่ใช่
ใส่ได้ค่ะ
เออนะคะอันนี้นั่นก็เป็นน้ำเชื่อม
ไม่บรรยะบรรยังได้เลยค่ะ
น้ำเชื่อมนิดหน่อยไม่นิดหน่อยนะเพราะสองครกนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำตาลนะคะ
ตอนนี้สำสำเนียงเอ่อ
เออ
สำเนียงใต้ก็จะเข้าไปในกล้องนะคะ
สำเนียงใต้นะคะสำเนียงใต้มาหาอีสานนะคะ วันนี้ใต้มาหาอีสานนะคะ วันนี้ไม่เป็นไรค่ะแม่ อันนี้ครกค่ะ
เอาแซบนัวเลยค่ะ
โอ้ยเซฟนัวเหมือนคนตำเลยแม่มา
โอเคค่ะ
เตรียมมาค่ะแต่แต่ว่าหนูอยู่คนเดียวค่ะแม่ แล้วก็มันก็หมดหนู ตอนแรกคิดว่าลูกค้าจะไม่เยอะ แต่เขาแต่ลูกค้าก็ตามมา แต่ลูกค้าก็ตามมาเยอะ จากฮอลแลนด์เพิ่งไปจากเยอรมนีเพิ่งไป จากอะไรนะลิกเซมเบิร์กเพิ่งไป ตาม
ต้องการวิวรอบนอกไหมคะ
จัดเลยแม่วิวรอบนงรอบนอกจัดไปเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ตำตำตำ
นี่หาผู้ชายรอๆแม่ผู้ชายรอๆชี้รอๆรอๆรอๆว้า
เจอแล้วค่ะคนข้างหลัง เจอแล้ว เจอแล้ว
อุ้ย ทำไมเขาเข้าใจเจ้าแปรให้คน บอกว่าจะเปียจะเปียหัวจีหู ฝนมันแล้วน้ำน้ำปลาร้าหมดลูกเอาค่ะ
แม่แม่แม่ เอ้า แบตเตอรี่ต่ำมาค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรแม่ หมด หมดแล้วพอละ แม่แครอทไม่มีค่ะเอาแต่มะละกอให้ลูกค้าแล้วแหละแม่หนูแซมซื่อๆเอามาซิมดูแบบนี้จ้ะ
เอา
เฮ้ยมึงตัวเฮ้ยสิสาวบุกบุกส้มตำบุกขุดบักฮุ้ง บุกขุดบักฮุ้งบอกเขาไว้ไหนวะ
ปอกเปลือก ปอกเปลือก
นี่นี่นี่ส้มตำหลวงพ่อบาง
ไม่ต้องชิมไม่ต้องชิม ไม่ต้องชิมค่ะ ไม่ต้องชิม
บอชิมชิมชิม
โอ้
นี่นะมันสานย้อนนั่นนี่แหละ
กว่าจะเข้าได้
นี่นี่นี่
มามาชิม
ส้มตำหลวงพ่อบางอาปากเออ อาต้าเนี่ยอาต้าเอียงเอียง แซ่บบ่ ไปเลยเด้อใส่กล้องเธอจัน
เฮ้ยจาม
โอเคค่ะ
เดี๋ยวนะหนึ่งนาทีเดี๋ยวบอกเรา
เฮ้ย เอียงเลย
มา มามานี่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  เฮ้ย ลูกค้าหายใจว่าเธอทองละ
อุ้ยมันเปียกมันไม่มีไอ้นี่จับ
ขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุนเด้อ
มันมันเป็นอันใหญ่อย่างนี้
ส้มตำหลวงพ่อบาง
ไม่
ฝรั่งขูด ฝรั่งขูดมาปิดเลยมันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีมือปิด
<laughs>